นี่ ใส่ลงไปเลย มันต้องกินง่ายอยู่ง่ายเนาะ คนต่างบ้านต่างเมือง เปิดไฟอ่อนๆ ใส่กระเทียมไปเลยเนาะจ้ะ ตามด้วยพริกป่น ใส่หลายเสียบ โอ้ย เผ็ดแท้ๆ เพราะว่าพริกเอามาจากบ้านเผ็ดแท้ๆ จ้ะ พริกเขาคั่วเองเนาะ กลิ่นหอมทะลุจอไหม คน <coughs> กลิ่นฉุนทะลุจอไหม นั่น สีสันออกมาสวยงามแล้วจ้ะ จะใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย ของแซ่บของเรา นี่ นี่แหละ เขาเรียกอะไรนะ ของมันต้องใช่ ขาดน้ำปลาร้าได้ไงเนาะจ้ะเนาะ นี่ ป๊าด กลิ่นหอมเยินยั่วเลย นี่ แล้วก็นางเอกของเราผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บน้อย น้ำปลาใส่จักหน่อยพอ กลัวมันสิเค็ม ไม่ใส่ดอกแต่น้ำตาล เพราะว่าไม่ชอบกินหวาน นี่ก็มีปลาหมึกเนาะจ้ะนี่ นี่ เราใส่มะเขือเทศจักหน่อย ใส่มะเขือเทศจักหน่อยกันเด้อ นี่ ใส่มะเขือเทศ ทำอะไรก็ชอบทำเร็วๆ อย่างนี้แหละจ้ะ <laughs> เสียเวลาเนาะ ต้องใส่เขียงดอก นี่ นี่ ป๊าดโถ สีสัน สวยงาม อร่ามตา นี่ น้ำพริก น้ำพริกปลาทูน่า น้ำพริกปลากระป๋องนี่แหละจ้ะ โอ้ย จิ้มกับผักสดๆ อะไรก็ได้นะจ๊ะ เสียดายไม่มีผักชีเนาะ มาผักชีโรยหน้า อ่ะ ชิมให้ฉันเด้งจะแซ่บไหม อ่ะ ชิมให้เด้งจะแซ่บไหม เดี๋ยวชิมกันเด้อ ป๊าดจิโต้ แซ่บคัก แซ่บคัก ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยกันนะ เผื่อมันนัวๆ ไปกินกับข้าวกับนั่นเนาะ มันจะได้ไม่ต้องมาผสมอีก อ๋อ โอ้ย อร่อยแต่ได้ค่ะเนี่ย รวดเร็วทันใจ ทำอะไรก็ชอบทำเร็วๆ อย่างนี้แหละจ้า โอ้ ชิมไหมกะ รสชาติสุดยอด ไปเอาต้นหอมมาโรยใส่ดีกว่าจ้ะ ไปเอาต้นหอมกันเด้อ นี่ได้ต้นหอมมาแล้วจ้ะ ต้นหอมก็มันขึ้นเอง ล้างน้ำจักหน่อยก่อน ล้างน้ำจักหน่อยก็หั่น หั่น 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 นี่ ไม่ต้องอะไรมากมาย รสชาติเอาตามที่เราชอบเลยจ้า ไม่มีอะไรมากมาย มีพริกป่น ผงนัว น้ำปลาร้า ปลากระป๋อง ทุบกระเทียมใส่จักหน่อย โอ้ย คันนี้ อันนี้สีสันมาเลยจ้ะ คันนี้ โอ้ย เอาเด้อจ้า เอาเด้อจ้า ปาด กลิ่นหอมทะลุจอไหมเรา เอาข้าวเหนียวมาจ้ำ คันนี้บัดนี้ อ่ะ เห็นหน้าคนทำตั้งนี้กันเนาะ อ๋อ มา เห็นหน้าคนทำตั้งนี้กันเด้อ เดี๋ยวจะมาได้ยินแต่เสียง ตัวมันไปไหน เยะ ชิมกันเด้อค่ะนี่ ไปเอาแตงกวามาชิม ป๊าด อร่อยแท้ๆ จ้ะ ว้าด ฟินสุดๆ จ้ะ เอาแตงกวามาจิ้มจ้ะ มานี่ หรือไม่ก็ตักนี่ ราดเลยจ้ะ ให้เห็นไกลๆ เลย นี่ๆๆ ตักน้ำพริกปลาทูน่าเนอะ น้ำพริกปลากระป๋องเองนี่แหละจ้ะ ราดเข้าไปเลยจ้า ฟินสุดๆ ว่าอร่อย ลองไปทำดูเด้อจ้ะเด้อ เมนูง่ายๆ เนาะ อะไรมากมาย โอ้ย อร่อย กินยั่วๆ ทุกคนไปเลยจ้า อร่อยแซ่บหลาย ข้าวหมดสองชามอีกแล้ว สงสัยเนี่ย เบิ่งดูเชิงแล้ว ข้าวจะต้องหมดสองชามอีกแล้วจ้า โอ้ย นี่ๆๆ นัวขนาด โอ้ย เครื่องปรุงอะไรก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกจ้า มีปลาร้า มีปลากระป๋อง ปลาทูน่าเองนี่แหละเนาะ เนาะ มีผักชีใส่จักหน่อยนี่หอมกว่าเก่าเนาะจ้ะเนาะ ผงนัว น้ำปลาร้า พริกผง พริกป่นเองนี่นะจ๊ะ อ่ะ ขออีกจักคำก่อนนะ มา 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 โอ้ โอ้ โอ้ย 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 เดี๋ยว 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 ต่อยพริกจักหน่อยก่อน วันนี้คุณสาไม่อยู่จ้ะ ปลอดโปร่งกินได้ <laughs> ปกติคุณสาอยู่ก็กินได้จ้ะทุกคน ไม่ใช่อะไรหรอก แฟนก็จะกินอีกอย่างหนึ่งไปเนาะ เราก็จะกินแบบของเราไปอีกอย่างหนึ่ง จ้อน้ำพริกนี่แหละ ไม่เคยขาดหรอกจ้ะ ทุกวัน โอเคจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปเด้อจ้า ไปไปไป ไปทำกินกันเด้อจ้า อร่อยหลาย ขออนุญาตกินข้าวก่อนจ้า เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า